พามารู้จักรางจืด สมุนไพรล้างพิษตัวเด็ดที่คนไทยมักมองข้าม รางจืดเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ในวงเหงือกปลาหมอ หรือชื่ออื่นๆ กำลังช้างเผือก ขอบชะนาง เครือเขาเขียว น้ำแน่ ลักษณะเนื้อแข็ง ใบเดียว ขอบใบเว้าเล็กน้อย ดอกออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง กลีบดอกสีม่วงแถบน้ำเงิน ใบประดับสีเขียว ประสีน้ำตาลแดง ผลเป็นผลแห้งแตกได้ มีประโยชน์ตั้งแต่ใบจรดราก โดยสามารถแก้อาการที่เกิดจากพิษต่างๆ เช่น ช่วยถอนพิษยา พิษแอลกอฮอล์ พิษแมลงสัตว์กัดต่อย พิษงู แมลงป่อง หรือตะขาบ สรรพคุณตามตำรับยาไทย แก้ท้องร่วง แก้ร้อนในกระหายน้ำ ใช้ปรุงเป็นยาเขียวลดไข้ รักษาโรคหอบหืดเรื้อรัง แก้ผดผื่นคันจากอาการแพ้ต่างๆ แพ้พิษเบื่อเมา เนื่องจากเห็ดพิษ ถอนพิษสำแดง และพิษอื่นๆ ช่วยถอนพิษสุราหรืออาการเมาค้าง รักษาโรคไขข้ออักเสบและปวดบวม นอกจากนี้รางจืดสามารถนำไปแก้พิษที่เกิดขึ้นในสัตว์ได้อย่างดี เช่น สุนัข แมว ส่วนต่างๆของพืชชนิดนี้สามารถนำไปบรรเทาอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายได้ ใบใช้ต้มดื่มขณะอุ่นๆ หรือคั้นดื่ม หรือแปรรูปเป็นชา เช่น ชารางจืด ดื่มเพื่อเป็นการล้างพิษในร่างกาย รากใช้รากที่มีอายุเกินหนึ่งปี มีขนาดเท่านิ้วชี้ นำมาฝนกับน้ำดื่ม เพื่อเป็นการล้างพิษในร่างกาย ยอดอ่อนและดอก เป็นยาอายุวัฒนะ สามารถรับประทานเป็นผักเหมือนกับผักพื้นบ้านทั่วๆไปได้ โดยใช้วิธีปรุงอาหาร คือการลวกหรือการนำไปปรุงเป็นแกง เช่น ผัดยอดรางจืด ไข่เจียวดอกรางจืด แกงส้มยอดรางจืด สลัดสมุนไพรรางจืด ภูมิปัญญาชาวบ้านก่อนที่จะปรุงอาหารที่เก็บมาจากป่าทุกครั้ง ให้ใส่ใบรางจืดและดอกของเถารางจืดเข้าไปด้วย เพื่อป้องกันพิษที่อาจเกิดขึ้นจากพืชหรือสัตว์ป่าที่อาจทำให้เกิดอันตราย หลังจากที่เรารับประทานเข้าไป นอกจากนี้หมอยาพื้นบ้านเอายอดและดอกมาปรุงเป็นอาหารสุขภาพ และใช้เพื่อช่วยลดความดันโลหิต รักษาอาการแพ้และผดผื่นบนผิวหนังได้เป็นอย่างดี ข้อควรระวัง ไม่ควรดื่มน้ำที่คั้นจากรางจืดนานติดต่อกันเกิน สามสิบ วัน และอาจเกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ควรระวังการใช้ร่วมกับยาอื่น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ใช้ยาอย่างต่อเนื่อง เพราะรางจืดอาจเร่งขับยาเหล่านั้นออกจากร่างกาย ควรเว้นระยะเวลารับประทานจากยาตัวอื่นๆ ประมาณสองชั่ว